กลางคืนคนออกหากินเยอะอยู่นะไม่ใช่มีแต่เรานะ <laughs> เพียบค่ะ เพียบนี่ค่ะ
กำลังเริ่มออกแล้ว
พรานพรานในพรานผู้นำทางของเราเขาเจอแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวเราไปเอาบ้างแบบนี้นะ เอาเอาอีตัวนี้ได้ไหม นี่ค่ะทุกคน ทีมเรา
รถไปดงมะม่วงนี่ไม่ดีเลย
นี่มาสี่ห้าคนป่ะพี่อ๋อเราตัดไปเข้าดูนี่เราเดินตามตูด
ยอดก็เข้าไปในดงมะม่วงนี่เด้อ
เนี่ยเราก็ตัดเรียงเข้าไปนี่ไงพี่อ๋อ เดี๋ยวเราพาเขาไปดูเออเราพาเขาค่ะ เดี๋ยวไปดูเขาว่ามันออกแบบไหนนะ โอ้โห อ๋อมันขุดอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ยมันอยู่เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมส่องให้ดู
มันมีรู
นั่นน่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง
ไหนมดไหน
มันโอ้นู่นนู่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมมาพี่ดูเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนไหนมาดู
นี่ไงตาแดงอยู่นี่ โอ้ยอึ่งยาง <laughs> อึ่งยางเนี่ย แต่ที่เขาจับเมื่อกี้นี่มันคารูอยู่เลย
อืมใช่
ไปไปเดี๋ยวเขาพาไปดูอีกรูนึง
ใช่วะ
ทำไมตาดีแท้ล่ะ
ได้นะพี่เนี่ย
อ๋อเห็นลูกตามันโผล่ขึ้นมา
ยอดมึงลองปิดแล้วกูดูดู
เนี่ยดู
นี่ไง
เออ
เนี่ยเห็นปะ
อืมจับ
จับเลยจับเลยพี่
จับ
อ่ะให้เจ้าของมาจับเอา
เอาเลยเลยจับเลย
ทำไมตาดีแท้ล่ะ
ผมมองไปเห็นไหมแป๊บ
ตามันจะ มันสะท้อนเลยใช่ไหม
นี่ค่ะ ตัวแรกแหกมัน
ไหนมดได้ดูดิอึ้งเลย
ไหน
จับเลยพี่
โอ้โหตะขาบ
ไอ้ยอดจะ
เบละเลย
ยอดระวังตีนเองนะ
โน่นค่ะโน่นค่ะ ได้แล้วอีกแล้วนะคะเขาหมานกันนะคะเดี๋ยวเรา เราพยายามส่องก่อน
ยาง
นี่เดี๋ยวเรามาดูมือโปรเขา
มดดูดิ
มือโปร มันกวาดมาแล้วมันเห็นใช่ไหม
นี่
อ๋อ
แล้วก็นู่นอีกตัวหนึ่งนู่น
นู่นตัว
กวาดมาแล้วมันเห็นตาแดงคู่ใช่ไหม
แค่แบบมันขึ้นอันนี้มันขึ้นมาแล้วนี่มันเพิ่งเริ่มออก พี่จับเลย
ตามันยังไงวะมดเราห้า
นี่นี่นี่ตัว
ส่องแล้วตามันมองเราใช่ไหม
เนี่ยแหละแป๊บนึง
เออ
อาจารย์ยอดไปไหนวะ
นั่น
เนี่ยพี่ยอด
อยู่ข้างหลัง
ลายมัน
พี่พี่พี่ไปดูของผมเลย
ใช่ไหม
ใช่พี่นี่
ป้าตาดีแท้ละ
นี่ นั่นแหละ
นี่ค่ะหนึ่งตัว
อ่า
นี่ถ้ามาคนเดียวไม่ต้องได้กินนะคะ
พี่จับเลย
อือหือ
ยอดก็ดูตีนบ้างนะยอด
อืม
เราเจอแล้วหนึ่งดวงแต่เรามารอลุ้นว่าใช่ไหม เจอแล้วค่ะตัวแรกแหกหมัน ของ
ดวงไหนสีดำ
มันคู่รันแดงคู่
ถ้าดวงเดียวนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ก็เดินไปดูไง นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน
มดเห็นแล้วใช่ไหม
นี่ไง
ไหน
นี่ไง
ดูดิ
<laughs> อีอ้วน
อ้วนปะ
<laughs> อีอ้วน
ตามันเป็นไงวะ
มันแดงคู่
ให้มันเถอะ
อึ่งข้างลายค่ะอึ่งข้างลายแต่ตัวไม่ใหญ่ น้องเขาตาไวมากพี่ยองยังไม่เห็นอยู่ข้างหน้า
หืม
จึ๊บ
มีต้อง
นี่
ผมไม่ค่อยเป็นเลยแต่
ตาม
ไม่กินติท็อป <laughs> มีมีเขาชี้ให้เราจับอย่างเดียวถามไม่กินติ
แล้วมันได้เยอะแล้ว เนี่ยพี่นั่นน่
โอ้โห อยู่โคนต้นไม้ นี่ค่ะ จึ๊บ อืม
ต้องส่องเรื่อยๆ
นี่พี่เขาบอกตัวนี้ตัวใหญ่
ก็พอได้นะ
เรานี่แม่อุทัยเทวีรีบเดินเลย โอ้ ว้าว อย่าลงรูนะคะ
นี่ข้างลาย
อันนี้ข้างลายค่ะ เอ้ย จะไปไหน นี่ค่ะ นี่ค่ะโมเจอแล้วตัวหนึ่ง นี่ เจอแล้วพี่ยอง เจอตัวหนึ่ง นี่ แต่ไม่รู้ว่าอึ่งอะไร อึ่งยางปะวะ อีกแล้วตัวหนึ่ง เออ นี่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ กำลังไซส์ได้ นี่ค่ะ เอ้าคางดำ ไปไหนละ นี่ค่ะ นี่ค่ะตัวหนึ่ง นี่ วิว ตัวหนึ่ง น่าจะยางนะคะ น่าจะอึ่งยาง อืม เดี๋ยวดูกัน ตัวเบลเลอร์เลย ยางไหม ลื่นปื๊ดปราดปื๊ดปราดเลย
เออ แน่นอน
ลายใหญ่ขนาดนี้ ใช่ไหม
อืม อืม อู้
นี่ไงตัวหนึ่ง อึ่งยางด้วยพี่ยองตัวเบลเลอร์เลย เอาอีกเปล่า <laughs> ยอง อึ่งยาง
ใหญ่ปะ
นี่เต็มมือเลย
โอ้ ไป
อุ้ย ยางไหม
ใช่ใช่
ยัง
ทำไมคางมันไม่ดำอะ
ไข่อย่างนั้น
อืม
ลงไปค่ะ มันแผลบใช่โปรมากเลยอะส่องไปนี่ชึบใช่เลย
อืม
คิดว่าเยอะแหละ แต่เราเดินไม่เจอเอง